สวัสดีจ้าพี่น้องมา ตำบักหุ่งใส่มะกอกมะนาวมะเขือเทศพริกเทียม ผัดหมี่จ้ะถาดหนึ่งบักใหญ่เลย จานหนึ่งบักใหญ่เริ่มผักบุ้ง มาจ้ะแซ่บๆกันจ้ะ ผัดหมี่แซ่บๆ กินคนเดียวคือเก่าเหรอพี่น้องเอ้ยไม่มีใครกินน้ำ กินคนเดียวแซ่บคนเดียว ตำหุ่งแซ่บแซ่บ ตำเองกินเองแซ่บเอง ย่องเจ้าของเองพร้อม จักแซ่บบ่แซ่บมาแซ่บบ่เนาะ ผัดมือ ฮ้อนๆนี่พี่น้อง ผัดออกไหม คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ